ขอดูดาวครับทุกคน ขอดูดาวเท่ากับก๊อตนะครับ <laughs> หัวแตกครับผม ติโบโคตรช่ำฮะหัวแตกครับทุกคน เตอ ได้ลูกซองก็จบอะครับ คือได้ลูกซองคือที่หนึ่งอะครับ แค่นั้นเลยครับ สวยครับ เตอ อัพเกาะก็เป็นเกาะ3แล้วคนดู แบกหน่อยครับ แบกไม่ไหวอ่ะผมไก่ครับผม 1-1ไหมพี่ไม่ได้สร้าง สวยครับผม ที่หนึ่งต้องมาแล้วเนี่ย3คิวเท่ากับก๊อตแล้ว แค่นี้ก็ก๊อตแล้วคนดู เอ้ยไอ้วอซ้ายมือ มีคนหรือเปล่า ตุ่ม เกือบตาย สวยครับผม ไอ้พวกนี้มันยิงแล้วมันชอบหนีอ่ะ ไม่ค่อยช่ำเท่าไหร่ครับ ชอบยิงแล้วหนีครับผม เองพลาดแล้ว สวยครับ ยิงแล้วชอบหนีเหรอครับ ต้องเจอแบบนี้ครับผม สวยพี่สวยนะฮะ สู้ๆนะครับครับผมไอวอลมีจำกัดเด้อคนดู สวยครับ ของแต่งสีม่วงทุกอย่างครับผม <laughs> สีม่วงหมดทุกอย่างเลยนะฮะ โคตรช่ำเลยนะครับ แตกหนึ่งครับผม สวยครับ แตกหนึ่ง สวยพี่สวย ตื่นก่อนเห็นดีมไปแถวสาวในเต็มใช่เหรอครับ คืนไหนไม่มี ผมไม่มี 4,000 ไลค์แล้วนะครับ ขอบคุณครับ โคตรเจ็บ อ้าวเฮ้ย ฮะ ตอนแรกมันเล่น VAS ไม่ใช่เหรอ แล้วเขายิงใครข้างล่าง งงครับผม ขอบคุณดาว 20 ดวงแล้วก็ 25 ดวงนะครับ ขอบคุณนะครับ สู้ๆครับ ขอดูน้องสาวหน่อย เขินกล้องอ่ะคนดู ชู 2 นิ้วเฉยเลย เวอร์ <coughs> ให้ดูแค่มืออ่ะ ดูดิ ไม่ไหวเลย ไม่ไหวเลยว่าคนดู คนดูเยอะพี่สุดเท่าไหร่ 20,000 คนนะครับ คนดูเยอะสุด 20,000 คนนะ ที่เคยมีมานะ สวยครับ ดีครับพี่เดม ไอดีมันโหดใช่ครับผมเต็งหนึ่งครับผม เต็งหนึ่งครับ สวัสดีทุกคนนะ ขอบคุณดาวด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ สวยครับผม ซีซั่นหน้าพี่จะดันแกนเปล่าไม่ดันฮะ อยู่แค่ diamond พอแล้วทำคลิปดีกว่า ให้มันเจอตึงๆอ่ะ พอเราไปอยู่ rank Grand แล้วมันเจอไม่ตึงมันทำคลิปไม่สนุกอ่ะ ใช่ มันต้องอยู่ rank ประมาณนี้แหละทำคลิปแล้วมันสนุกดีนะครับ มันเจอตึงๆนะครับทุกคน ใช่แล้วครับผม ไอ้วอล7ลูกสวัสดีครับครับผมสวัสดีครับขอบคุณดาว15ดวงนะครับ ขอบคุณครับ ครับดาว15ดวงนะครับ วันแล้วนะวันแล้วคนดู เสียไอ้วอลลูกหนึ่ง วันแล้ววันแล้ว นี่ ยิงผมจากข้างหลังคิดว่าไม่เห็นนะ สวยครับ หัวแตกครับผม9 คิวแล้วทุกคน โคตรช่ำ วงจบซ้ายด้วยไอ้จบขวานะครับ ระเบิดดีบูมันก๊อตแบบนี้นะฮะกดไลค์สิครับรออะไร ระเบิดดีบูเต็งหนึ่งครับผม สวยครับเรื่องปาระเบิดผมเต็งหนึ่งอยู่แล้วคนดู โคตรช่ำนะฮะ สวยครับผมมาฮะค่อยๆลุยนะฮะ สู้ๆนะครับครับผมขอหัวใจด้วยนะทุกคน ขอบคุณครับ สวยครับ ตอนหนึ่ง น่าจะเกาะสี่ ปึ้มอุ้ยอุ้ยหวั่นแล้ว หวั่นแล้วปาอีกลูกหนึ่งก็ได้นะ หวั่นแล้วนะ ปุ้ง เฮ้ยเฮ้ยหวั่นแล้วหวั่นแล้วคนดู หวั่นแล้วเดี๋ยวผมแลกผมยอมตายนะฮะทุกคน ผมจะยอมตายนะครับ ผมจะเอาระเบิดฆ่าเขาทุกคน ผมจะฟรีชีพครับ สวยครับดิบูแม่งโคตรนิ่งครับผม นิ่งปะคนดูผมนิ่งปะ เนี่ยแบบปุ๊บปล่อยปุ๊บแบบให้มันระเบิดเลยประมาณนี้แต่มันทำไม่ได้ จังหวะมันไม่สวยครับผม <laughs> โคตรเกรียนคนดู สวยครับ เตอร์บวก23นะฮะวันนี้ที่1รัวๆนะครับผม <laughs> ที่1นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับใครยังไม่ติดตามก็ฝากติดตามให้ผมด้วยนะครับระเบิดเกรียนนะครับเอาไปใช้ตามได้นะโคตรเกรียนนะครับ ใครไม่เก็บระเบิดนี่คือโคตรพลาดนะครับ